พี่น้อง ลงมารอบนี้จะเอาไปเผาได้เด้นี่พี่น้องเด้อปาดหลายนออยู่เด้อพี่น้อง โอ้ยได้โอกาสเก็บแล้วนี่สิตัดเอา มีพุ่นน่ะกอพุ่นก็ขึ้นจะเอาไปบ่เผาก็เฮ็ดอย่างอื่นได้พี่น้องหลายนออยู่เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้องเด้อนี่งามๆเลยนี่พี่น้อง บ่ได้เอาอันนั่น โดดลงมา อือหือ อือหืออัว อือหือ พูดอะ หน่อไม้กันพี่น้องตัดหน่อไม้กันมาดู โอ้ยอันนี้จะตัดจำๆจะไปแต่งเอาพี่น้อง พูดอะ อ่อนๆดิอุ้ยพูดอะ สะอ่อน ต้องเอา เพราะว่าหน้าฝนมาเพิ่นก็ จะขึ้นอีกอะนะ แปลกอพุ่นต่อพี่น้อง ก็นี่ก็มีหลายอยู่พุ่นอะ เอาฟ้าวขึ้นพี่น้องยุง อย่างยุงหลาย หมดพี่น้องหมด หมดที่อยู่น้ำอันหน่อไม้ นี่พี่น้อง เฝ้าน้ำมดกัด ตอนอันตัดบ่ได้ทายว่ามดมดหน่อไม้อะพี่น้องที่เขาอยู่น้ำก่อหน่อไม้แหละ มดคันไฟทำเด้ ก็เลยเฝ้าเฝ้า ตัดขึ้นมาได้สิบเอ็ดหนอพี่น้องเนี่ย <laughs> โยนขึ้นมาโยนขึ้นมา อันนี้เป็นหน่อไม้หวกเลี้ยงพี่น้องแต่ว่าก็เลือกเอาก็ได้นี่ขนาดฝนหยุดช่วงนะถ้าฝนบ่หยุดช่วงถ้าฝนตกดีๆต่อเนื่องจะหนอใหญ่หนออวบกว่านี้พี่น้องเนาะ มีบ่กี่ก่อหรอกค่ะแต่ว่ากับความสุขของเฮาอีกคือเก่าพี่น้องความสุขที่เฮาปลูกได้เนาะอืม เฮาเฮ็ดได้นี่พี่น้อง อันยาวสิเผาบ่ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาก็ถึงเวลาเก็บเราไปยังค่อยเก็บค่อยตัด เพราะว่าเขาเกิดมาเขาต้องตัดออกพี่น้อง แล้วเขาแม่นจิแตกดีแม่นจิขึ้นนอดี หลังจากที่ว่าฝนชุกๆนี่คือ ถ้าเขาบ่ตัดเขาเหมือนจะหยุดชะงักได้พี่น้องเนาะไม้สายพันธุ์นี่นะสังเกตเบิ่งเนาะ ถ้าเรายิ่งตัดยิ่งเอาออกเพิ่นก็ยิ่งแตกดีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือความความอันที่ว่าเห็นเจ้าของเฮ็ดมาทุกปี ถ้าปีใดบ่เอาออกนี่พี่น้องเพิ่นจะเหมือนหยุดหยุดขึ้นเนาะ แต่ว่าแม่นแม่นแม่นซับแม่นเอาออกที่เพิ่นก็แม่นแตกกอดี นี่แหละค่ะ คือความสุขล้วนๆนะ เออเอาแค่นี้ก็เมื่อยได้ลงหัวลงสวนบรรยากาศก็ดีดี อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงลืมแล้งกิมทรงอะพี่น้องบ่ ก็บ่เอาดอกให้เบิ่งซื่อๆอืมนั่น กอพุ่นก็ กำลังขึ้นหลายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกอแม่พันธุ์ที่ว่าเอามาปลูกตั้งแต่เจ้าของมาอยู่นี่เนาะพี่น้องก็ได้ขยายออกจากหันละเรื่อยๆเนาะ นี่พี่น้องงามเลยโอ้โอ้โอ้ของ นี่ก็บ่อยากต้องเขาเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนมันหยุดช่วงนี้ ก็ถ้าแม่นภาษาบ้านเขาก็เอิ้นนอตัดเต้าเนาะพี่น้อง นี่อีก ผล เด้ นี่อีก นั่นแหละค่ะพี่น้องนี่คือความสุขก็มีอีกอยู่นะแต่ว่าถ่ายเบิ่งแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ